โยโกสวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นระบบ map ที่มีชื่อว่า Fruit Tower Defense กันนะครับผมนะ ก็ไม่ต้องพูดมาทำเพลงก็ Tower Defense ก็แน่รู้กันอยู่แล้วนะครับผม ส่วนโค้ดนะครับใต้คอมเมนต์นะครับผม เอาล่ะนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกม Tower Defense นะครับ ก็หน้า UI เนี่ยเกมเพิ่งเปิดนะประมาณสักสัปดาห์หนึ่งนะครับก็ยังไม่มีอะไรมากสำหรับตัวเกมนะครับ ก็มีที่เอาไว้เป็น unit ของเราก็สามารถขายได้นะผม สามารถ sell ได้นะ โอ้โห นี่สามารถจอย1,000 ตัวเลยเหรอ เยอะจังวะ What the hell 1,000 ตัว ก็นี่เป็น shop นะสามารถซื้อได้นะสำหรับพวกสายเติมนะครับผม แล้วก็เราสามารถ trade ตัวละครให้เพื่อนได้ด้วยนะครับผม แล้วก็เป็น quest นะครับ เพชรนะ เพชรเนี่ยก็เอามาซื้อพวกนี้นะครับผม เป็นกล่องเพชรนะ ทำไมภาพไม่ชัดมันทำไมมันดำจังวะ อันนี้คืออะไรอะโซโล อันนี้แชงเหรอวะ อันนี้แชง อันนี้มิฮอกนะครับผม อันนี้ก็ที่ใส่โค้ดนะครับ ตั้งค่านะครับผมด้านขวาก็มี game pass นะครับ เป็น pass เฉยๆนะ เป็น pass season นะเออ หน่วยขาวไอ้หน่วยขาวอ่ะเวล50เป็นหน่วยขาวเหรอเฮียโคตรเจ๋งอะต่อไปของ login ประจำวันนะครับผม โอเคก็วิธีการเล่นก็มีอะไรมากครับ อันนี้ก็เป็นตู้นะครับผม ก็ตู้ก็รีทุก1ชั่วโมงหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ว่าเกมทั่วไปก็น่าจะรีทุก1ชั่วโมงอะนะ โอเคก็วิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับ เลือกด่านนะครับผม เลือกด่านนะ ซึ่งเอาด่านไหนดีด่านนี้แล้วกันนะครับ เข้าเลย กดสตาร์ทเลย เมื่อกี้ใครเทมาวะ ไม่รับไปน้อง โอเคเข้ามาเลยฮะอ๋อโอเคตกใจหมดเลย <laughs> ว่าเดยกูก็ว่างงเลย เข้ามางงเลย ก็เรามีให้เลือกอยู่4โหมดนะ มี easy นะครับ ปานกลาง แล้ว hard แล้วก็เอาเราอ่านไม่ทันช่างแม่นนะ โอเคมา เราวางเอเนลเลย เอเนลระยะตีมึงโอ้โหอุบาทจังวะพี่ชาย เฮ้ยเอเนลว่ะไอ้น้อง หมุนเลย หมุนตัวตี เฮ้ย โอ้ยโอ้ยกระจอกจังวะ เอ้ยเอเนลมึงกระจอกจังวะ อุ้ยชี้นี่โอ้โหอันนี้ ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวยาตีกว้างอย่างนะอาลองเนี่ย damage 20 damage 20อันนี้ damage วัดเลยอะฮะ โอ้กระจอกจังวะ เอเนลมึงกระจอกจังวะพี่ชาย รู้โหราคาตั้ง200มันกระจอกจังวะหรือว่าต้องอัพให้ตัน อัพให้ตันอาจจะเก่งก็ได้นะ แต่ว่า มอนยังเยอะนะครับ แต่น่าจะไหวอยู่เนาะ น่าจะไหวแหละนะครับ เราก็แค่สแปมอาร์ลองไว้ตรงนี้นะครับผม อีกสักตัวละกันนะ กันเหนียวเผื่อมีอะไรแปลกๆมา โอเค เดี๋ยวเราลองเก็บตังค์อัพนะครับ ดูว่าโหดหรือเปล่านะ ราคาวางตั้ง200อ่ะ Skip เลย มี auto มา skip ไหมเนี่ย ไม่น่ามี auto นะ ตั้งค่าอะไรก็ไม่มีนะ น่าจะต้องกดเองอะนะ อะไรครับเนี่ย โอ้ ค่า up 300เลยเหรอ damage เพิ่มมา25ระยะเพิ่มมา 3.5 โหมันดูกระจอกจังวะ <laughs> ไอ้มันดูกระจอกจังวะ เนี่ยอาลองมันยังบวกเยอะกว่าเลยอะดูดิ เผลออาลองเก่งกว่าด้วยเนี่ยดูดิค่า up ก็ถูกกว่า อะไรวะเนี่ย เอ้ย เอ้ยมันกระจอกจังวะ ไม่อยาก up เลยอะ <laughs> มันกระจอกจนกูไม่อยาก up มันเลยอะ skip ไป อันนี้ก็เป็นการลงครั้งแรกนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามีกี่ wave ไปนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งใส่โค้ดแล้วก็ไปส่งตัวอาหารมาเลยก็ได้พวกนี้มานะครับผม อันนี้ก็เป็นการลงครั้งแรกเลยนะ โอ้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 ตีไม่ตายทักตัว โอ้ชีวิต โอ้จบแล้ว โอ้ตายตายตาย จบแล้วชีวิต โอ้ขายมึงทิ้งเถอะไปเปลือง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  ขายทิ้งแล้วก็ไป up อาลองข้างหลังดีกว่านะครับผม up อาลองเลยเจียระยะ โคตรเจ๋งอ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม อันนี้อะไรวะเนี่ยเพิ่งเห็น <laughs> ไม่ว่าเลยว่า ราคา80 บาท ทหารเรือกิ๊กก๊อกนะราคา80 บาท ไหนเรามาดูโมเดลดิ โว้ยเอามือตบ มีดาบไม่ใช้แต่เอามือตบ อะไรครับเนี่ย skip เลยอ๋อนี่ไง auto เพิ่งเห็น <laughs> sorry auto skip เพิ่งเห็นอ่าฮะ150ขาด20 บาท ไม่มีตังค์ <laughs> ว้าวเลือด300 skip เลยเนี่ยไหวคิ้วเนี่ยไหวคิ้ว skip เลย สบายพวกเนี้ยเลือด400กระจอก โอเค up เลย โอ้ max แล้วเหรอ max ไวจังวะเนี่ย damage 80ระยะ16โอ้ 0.3 เอาเหลืองเอาเหลืองนะเนี่ย อ่าฮะ โอเคไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ <laughs> เริ่มจะไม่มีอะไรให้ทำแล้ว ว่าเดี๋ยวไอ้ลูกกระตาซันนี่กูไปไหนอะ <laughs> ลูกกระตาซันนี่กูหายไปไหนอะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอเค ชิวๆนะครับ อ่ะมาลองวางเอเนลต่อดิอยากรู้ว่าถ้าอัพตามมันจะโหดหรือเปล่า300มันอาจจะเป็นตัว late game ก็ได้ใครจะไปรู้เอเนลอ่ะใช่ไหมอาจจะโหด ฮะ ฮะ Damage ก็น้อยกว่า ระยะก็น้อยกว่า What the hell มึงกระจอกกว่าอาลองเลยเหรอพี่ เอ้ย คนสร้าง มึงไม่ชอบเอเนลใช่ไหมเนี่ย <laughs> คือทรงกันแหละโคตรกระจอกเลยวะ ไอ้ตัวอะไรอะตัวตลกเหรอ ลองดูซิวางเลย แล้วก็อัพเลย ไอ้นี่เก่งกว่าเลยอะดูดิ damage ตั้ง damage 80เลยอะเท่าอาลองเลยแต่ว่าระยะต่ำกว่าแต่ damage ก็เยอะกว่าไอ้แค่นี้ <laughs> โอ้อะไรครับเนี่ยอันนี้เนี่ยอันนี้อะไรวะทหารเรือก็ก่อย ฮะ What the โอ้โห damage 200เหี้ย ทหารเรือก๊อกก๊อกนี่นะ200 damage ที่อ่ะ ทำไมอ่ะ โจมตี1วิก็ถือไม่แย่นะ1วิก็ถือว่าไวอยู่นะมันก็ไม่ได้แย่นะส่วนตัวผมนะ นี่ต่อไปลูฟี่นะครับผม มีราคาถูกเอาเรื่องตัวนี้นะ ปั๊บปั๊บปั๊บ อันนี้ damage 100นะครับผมลูฟี่ โอเคประมาณนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าตัวที่ balance ที่สุดก็น่าจะเป็นอาลองผมหลับผมตอนนี้นะ อาลองจะแบบ balance สุดแล้วนะครับก็วางอาลองไปเลย ปั๊บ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  วันนี้ก็อยู่ที่ wave 15นะครับผม ไม่รู้ว่ามีกี่ wave นะ แล้วก็ไม่รู้ว่าวางตัวได้กี่ตัวด้วยอะไรดี ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ วางเลยสแปมอาลองเลย สแปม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 เอาเฮ้ย เอาเต็มแล้วเหรอ โอเคเต็มแล้ววางได้กี่ตัวเนี่ย4 5 6 7 8 9 10วางได้10ตัวนะผมน้อยแท้ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้วางได้เหรอ อ๋อมันไม่รวมกันมันแยกตัวกันโอเค โอเคโอเค อาลองน่าจะวางได้5ตัวเพราะว่าเราไม่สามารถวางอาลองได้แล้วใช่ไหม อาลองเดี๋ยว ผิด อาลองเอ้าก็วางได้นี่หว่า เอาเขียนมันกี่วางไม่ได้วะหรือว่ากี่ตังค์กูไม่พอ <laughs> หรือว่ากี่ตังค์กูไม่พอ หรือว่าอ๋อ โอเคโอเควางไม่ได้ระยะมันไม่ได้ โอเคเข้าใจแล้ว สแปมเลยสแปมเลย เดี๋ยวรู้วางได้กี่ตัว อันนี้อ๋อไง full แล้วอันนี้คือ full แล้วไม่เขียนว่า full แล้วเนี่ย โอเค full จริง วางได้กี่ตัวเนี่ย4โอ้ลายตา4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 15ตัวนะครับผม วางได้ทั้งหมด15ตัวนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ wave 19นะครับผมยังไม่จบสักทีนะ ค่อนข้างนานเลยอ่ะ อาจจะ20 wave นะ มากกว่า50เลยอ่ะเยอะไปเปล่า <laughs> เฮ้ยนี่ไงมาแล้วโรเจอร์ บอสดีกว่าเนี่ยโรเจอร์เนี่ย ไม่ใช่เหรอเอ้ยดูตรงไม่ใช่บอสว่ะ เฮ้ยโรเจอร์ว่ะโรเจอร์ว่ะ เฮีย โรเจอร์ว่ะเลือด 3,400 นะครับผมโรเจอร์ แต่ก็ทำไมอ่ะโหกระจอกกระจอกกระจอก กระจอก กระจอกกระจอก โอ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ยใครเนี่ย ไอนี่ป่ะไอกลุ่มล็อกอะใช่ไหม ใช่ป่าวะ <laughs> เออเหมือนเลยเหมือนจัดเลยอะไอ หัวหน้ากลุ่มล็อกป่าวะ <laughs> เอ้ยอาจจะใช่ก็ได้นะเนี่ย เอ้ยนานๆที่เห็นในตัวนี้แล้วเนี่ยไม่ค่อยมีใครทำนะ ใช่ไหมมันคือล็อกใช่ไหม ผมมั่วนะ อาจจะมั่วนะหรืออาจเป็นลูฟี่ ลูฟี่ร่างไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> ลูฟี่ผมแดงเลยเลยโคตรเท่อะ และน่าจะเป็นล็อกนะรู้จักทรงผมแล้วก็คุมข้างหลังก็อาจจะเป็นล็อกหรือเปล่า ไม่รู้มั่ว กูมั่ว ก็โอเคช่างมันเถอะนะมันจะเป็นใครว่าช่างมันเถอะนะครับเรามาอัพตัวต่อนะผม ปับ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  ปับปับปับ โอเค ไหนเรามาดูซิว่าจะตึงขนาดไหนกันเชียวเลือดเท่าไหร่เนี่ยเลือด 19,000 นะครับ 19,500 นะครับผม มาแล้วด้วยออร่าของเขา มาแล้วเดินมาแล้ว แบบชักช้ามากโคตรช้าคอยเดินมาเลย สบายชิว ไหวชิวไหวชิวดิโอ้โหแล้วเป็นน้ำเลยครับแค่ละ โอ้โหโคตรกระจอกเลยว่ะ40 บาทนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไอเพียงเท่านี้ละกันนะครับส่วนใครอยากเล่นก็ผมก็ทิ้งลิงก์แบบนี้ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์เช่นเคยนะผมบ๊ายบายครับทุกคน จุ๊บน้องรัก